ขึ้นเขาใหญ่ทีเนี้ย ถ้าไปถ่ายรูปอยู่อ่าง ถ้าถ่ายรูปอยู่อ่าง
อ่างอะไร
อะไรวะ อยู่เขาใหญ่อ่างยังไงลืมนะ
โอ้
สังเกตหญ้าในข้างถนนน่ะนะ <coughs> หญ้ายังเขียวอยู่ จะรีบไปเถอะขี้เกียจไปไกลเข้าไปอีก
ไปเติมใส่
มือเด้อมองเติมคุณก็ได้ทั้งหนาครับ มือเด้อมองเติมหน่อย แต่ก้าวสิเติมนี่ให้เสีย
ต้องเลยทางขึ้นเขาใหญ่ไปติ
ออกมาตั้งหัวมันมีมือเด้อปั๊มนะ
ออกไปทางวังน้ำเขียวคน
นี่เยอะ
ถ้าเติมปั๊มนั้นก็ได้
สร้างกันมาบ้างเถื่อนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าอุทยานแล้วนะคะ เราก็จะมาจ่ายค่าผ่านเข้าไปในอุทยานค่ะ ผู้ใหญ่ก็ 40 บาท เด็ก 20 บาท แล้วก็ค่ารถยนต์ก็ คันละ 50 บาทค่ะ มอเตอร์ไซค์ 30 บาทค่ะ มอเตอร์ไซค์นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่า 30 หรือ 20 ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่แพงกว่านี้ค่ะ เขาใหญ่
มันหยาหลายๆของเฮามาถ่ายรูปนะถ่ายรูป
แม่นเขาตัด
ใช่
มาติดต่ออยู่หม้องนี้มัน
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
ที่ทำการอุทยาน
นี่ เขาใหญ่
23 องศาตอนนี้
ตอนนี้นะ
เออ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่ที่ทำการอุทยาน พวกติดต่อบ้านพักนะเอาที่เขามานอนเขาก็มาติดต่ออยู่นี่เขาไม่ได้ติดต่อเพราะเขาโทรมาแล้วแต่เขาก็มาติดต่อว่าของเขาอยู่ไสบ้านอยู่ไสบ้านพักอยู่ไส นี่ทางเข้าบ้านพักส่วนบ้านพักมันเป็นหลัง แล้วก็มีที่นอนเลี้ยงกันตึ๊บยาว
ข้างในบ่ล่ะ
ทางไหนนั่นแหละ เนี่ย บ้านเป็นหลังจังซี่นะนี่เขามาพักอยู่บ้านหลังนี้แหละอยู่ได้เป็น20 คน คนบ่หลาย
ตลาดมันว่ายแล้ว แล้วคนที่มาแต่เช้าแล้วสิค่ำ มันสิมาช่วง
ดีบ่ดีช่วงเที่ยงนี้แหละ
เออ
เพราะว่าคนยังอันนั้นอยู่
ไปกับไปทายต้นไม้ตาย คัดกรอง เขา ลงท้ายอยู่วะ
ลง ยังมีอีกหลายที่มากเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ไปถ่ายให้ดูค่ะ ไว้คราวหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเราช่องหัวฟู แฟมิลี่ นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ